ละครสั้น FC เรื่องเน็ตไอดอลกับคุณแม่ใจร้ายน้ำพึง่งเด็กสาวอายุ17เธอเรียนอยู่ชั้นม .5 ตอนนี้เธอได้เป็นเน็ตไอดอลชื่อดังเพราะว่าเธอทั้งขยันน่ารักเธอทำงานทุกอย่างที่ได้เงินไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์วันนี้น้ำพึง่งมีกระเป๋าสวยๆมาให้ทุกคนดูนะคะ ใบนี้ราคา2,005 5แต่ไม่ขายค่ะน้ำพึ่งจะขายแค่ราคา599บาทเท่านั้นนะคะใครอยากได้เอฟมาเลยค่ะตอนนี้ที่ด้านของเราเหลือแค่2รุ่นเท่านั้นนะคะช้าอดหมดนะคะด้วยความสดใสน่ารักของน้ำพึ่งทำให้เธอขายของดีมากจนตอนนี้เธออาจจะกลายเป็นเศรษฐีน้อยๆก็ว่าได้ว่ายังไงคะ ตอนนี้ของทุกอย่างใกล้จะหมดแล้วนะคะเหลืออีกไม่กี่ชิ้นเท่านั้นถ้าไม่มีใครเอฟแล้วน้ำผึ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะและเจอกับน้ำผึ้งใหม่ในครั้งหน้านะคะลองดูนะจ๊ะใครซื้อแล้วอย่าลืมโอนเงินให้น้ำผึ้งด้วยนะคะขอบคุณค่ะดูไปแล้วชีวิตของเธอดูเหมือนจะดูดีแต่อะไร ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นโอ้โหลอ็อตนี้ได้เงินเกือบแสนแนะ่ล็อตหน้าต้องลงให้เยอะกว่านี้ดีกว่าเพราะขายดีมากฮืมความฝันที่จะมีบ้านของฉันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสินะดีใจจังเลยโอ้โหได้เงินตั้งเยอะเลยเหล่าน้ำพึ่งวันนี้ถ้ายังไงกอนนี้แม่ขอแล้วกันนะแม่จะเอาไปลงทุน กับเพื่อนนะ่ะเออเกือบลืมไปเลยพรุ่งนี้ค่าบ้านอย่าลืมจ่ายด้วยล่ะค่าน้ำค่าไฟเข้าใจปะแม่คะงวดที่แล้วแม่ก็ออกไปตั้งหลายแสนแล้วถ้าอย่างนี้เมื่อไหร่เราจะมีบ้านของตัวเองล่ะคะเฮ้ยอย่ามาพูดมากเป็นลูกก็ต้องทำตามคำสั่งเข้าใจปะนี่อีกอย่างหนึ่งพรุ่งนี้อย่าลืมล่ะค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ ให้หมดด้วยนะถ้าไม่ได้เก็บเงินแบบนี้เมื่อไหร่จะมีเงินเยอะๆซื้อบ้านสักทีน้ำพึ่งเธอจึงเริ่มทำงานหนักขึ้นทุกครั้งเธอรับงานทุกอย่างที่จะทำให้เธอมีเงินเยอะๆวันนี้เธอก็มาถ่ายโฆษณาหนึ่งชิ้นได้ค่าตัวเยอะอยู่นมดีมีประโยชน์กินแล้วทุกคนจะได้สูงและสวยสุขภาพแข็งแรง อย่าลืมกินนมนะคะหลังจากเสร็จงานนี้เธอก็ไปต่องานนูน้นและหลายๆงานเธอไม่รู้สึกเบื่อแถมเธอชอบอีกตัางหากเพราะงานทุกงานล้วนแล้วแต่ได้เงินเธอเป็นพนักง,งานต้อนรับร้านอาหารญี่ปุ่นเธอก็ทําได้ดีฮย้ยเหลืออีกกี่งานนะวันนี้อืมไม่เป็นไรหรอกเพื่อบ้านในฝันของเรา หลังจากทำงานร้านอาหารญี่ปุ่นเสร็จเธอก็มีหน้าที่ไปขายของที่ระลึกที่ศาลเจ้านี่น้ำผึ้งเธอขยันจริงๆเลยนะวันวันหนึง่งเธอไม่คิดจะพักผ่อนบ้างเลยเหรอแล้วนี่เธอไม่ไปเรียนหนังสือแล้วหรอน้ำผึ้งก็ไปบ้างไม่ไปบ้างช่วงนี้งานเยอะก็ต้องรับงานไว้ก่อนดัอเอานะจ้า โอเคดีมากน้ำพึง่งอ่ะเดี๋ยวหมุนซ้ายนะและก็หมุนขวาอ่าค้างอย่างนั้นก่อนค้างอย่างนั้นก่อนโอเคสวยมากเฮ้ยน้ำพึง่งฉันว่าเธอผอมไปนะคั้งหน้าขออวบก,กว่านี้หน่อยนะเขะ้าใจปะค่ะท่านี้ดีไหมคะนี่นะคะท่านี้โอเคไหมคะโอเคโอเคโอเค,อเคจบงาน วันนี้เลิกแค่นี้ก่อนแล้วกันนะไปกลับบ้านได้ขอบคุณมากนะคะที่ก้องถ้างานหน้ามีอีกเรียกใช้น้ำผึ้งได้นะคะขอบคุณจริงๆค่ะเดี๋ยวขอไปลากับเจ้าของโชว์รูมก่อนนะคะขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่เลือกหนูเป็นนางแบบในวันนี้ถ้างานหน้ามีอีกเรียกใช้หนูได้เลยนะคะขอบคุณนะคะ นำพึ่งเป็นเด็กน่ารักและอีกอย่างเธอเรียกค่าตัวไม่แพงและงานที่เธอทำออกมาแต่ละชิ้นก็มีคุณภาพทั้งนั้นเฮ้ยเหนื่อยจังเลยแม่อยู่บ้านหรือเปล่านะหรือว่าจะไม่อยู่แม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะแม่แม่มีอะไรหรือเปล่าคะไหนเอาตังค์มาดูซิวันนี้ได้เงินเท่าไหร่เอามาให้หมดแต่ว่า เงินแค่นี้ให้ฉันไม่ได้หรอฉันเป็นแม่เข้าใจปะแม่จำมาไว้ลึกๆแม่แม่ขอต้องได้พรุนี้แกก็ไปทำงานอีกแกก็มีเงินแม่ล่ะแม่ไม่ได้ทำงานแม่จะเอาเงินที่ไหนใช้เอาต่างมาให้แม่เดี๋ยวนี้นี่ทาแม่ทำไมมันน้อยนักล่ะวันหลังก็เ,เรียกค่าตัวให้มันแพงๆหน่อยสิระดับแกแล้ว ได้เยอะกว่านี้แน่นอนถ้าได้ความฉลาดของแม่ไปสักครึ่งหนึ่งรับรองแกไม่ต้องมาเหนื่อยอย่างนี้รวยเละไปแล้วเฮ้ยมีลูกก็ไม่ได้ดังใจฉันไปนข้างนอกก่อนนะข้าวหากินเอาเองแล้วกันล่ะแม่คะอย่ากลับดึกนะคะมันอันตรายคะ่ะไม่ต้องมาห่วงฉันหรอกแกเถอะดูแลตัวเองให้ดีก็แล้วกัน โหยไขมาจะไม่ได้งานแถมจะไม่ได้เงินอีกต่างหากถ้าเป็นแบบนี้เมื่อ,อไหร่เราจะมีตังซื้อบ้านเองนะ <c oughs> แม่ของน้ำพึ่งไม่เคยทำอาหารให้น้ำพึ่งกินมีแต่นมที่แช่อยู่ในตู้เย็นเท่านั้นพราแม่น้ำพึ่งบอกว่า <c oughs> กินเยอะมันก็อ้วนพออ้วนก็ไม่มีงานกินแค่นั้นแหละดีประหยัดด้วย เข้าใจไหมน้ำพึ่งน้ำพึ่งเธอรักแม่ของเธอมากเธอจึงยอมทุกอย่างตามที่แม่บอกพรุ่งนี้มีงานทั้งหมด7งานนี่นาะโอ้โหคิวแน่นเอียดเลยรับต่อไม่ไหวแล้วมีงานเข้ามาอีกงานหนึ่งหรอโอ้โหได้เงินเยอะด้วยแต่เวลาไม่พอเลยทำยังไงดีเนี่ย ือฮ้แต่ก็หน่วยจังเอาเท่าที่ไหวแล้วกันถ้าไม่สบายขึ้นมางานทั้งหมดก็ทำไม่ได้นอนก่อนดีกว่าวันนี้อาจจะเป็นวันแรกที่น้ำพึ่งได้นอนเร็วเพราะปกติเธอทำงานแทบจะไม่มีเวลานอน มาแล้วล่ะคะคุณตะกะแตนโอ้โหราศีคุณนายจับมากๆเลยนะคะพักนี้ดูสิถึงเงินเป็นฟ่อนเลยลูกสาวดังใหญ่แล้วนะคะตอนนี้น่ารักมากเลยคะ่ะอยากได้ลูกสาวแบบคุณตะกะแตนจังเลยคะ่ะอันนี้มันก็ช่วยไม่ได้นะจ๊ะพูดดีอยากกินอะไรกินเลยจ้าฉันเลี้ยงเต็มที่ โอ้โหคุณนายตะกะแปนใจดีที่สุดเลยเรื่องราวของน้ำผึ้งจะจบลงยังไงติดตามได้พรุ่งนี้นะจ๊ะตอนจบจ้า